กลับมาติดตาม NBT News ภาคเที่ยงกันต่อในช่วงนี้มาดูบรรยากาศกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับทุกพื้นที่มีพี่น้องประชาชนสนใจเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนะครับเพื่อได้แสดงความจงรักภักดีครับ พาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดพังงากันก่อนนะครับนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้นำขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เคลื่อนออกจากศูนย์ราชการจังหวัดพังงาเพื่อส่งมอบธงให้กับจังหวัดระนองณที่ว่าการอำเภอสุขสำราญโดยมีนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยประชาชนร่วมสวมใส่เสื้อสีเหลืองตราสัญลักษณ์ 72 พรรษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงนะครับ ต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านสุธีทองแย้มครับนำประชาชนเคลื่อนขบวนธงจากอำเภอบางใหญ่ไปยังอำเภอไทรน้อยโดยมีประชาชนชาวอำเภอบางใหญ่จำนวนมากนะครับเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับขบวนของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากอำเภอบางใหญ่ไปยังอำเภอไทรน้อยเพื่อนำธงตราสัญลักษณ์ไปพักไว้จำนวน 2 คืนนะครับ ขึ้นเหนือไปดูบรรยากาศที่จังหวัดแพร่กันบ้างครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่คุณชุติเดชมีจันทร์นะครับหลังจากรับมอบธงตราสัญลักษณ์ต่อจากจังหวัดน่านก็ได้นำขบวนธงตราสัญลักษณ์ออกเดินทางไปยังจุดต่างๆที่กำหนดไว้โดยเริ่มจากจุดแรกจุดรับธงณวัดไผ่โทนตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับมุ่งหน้าไปถึงข่วงวัฒนธรรมเมืองแป้หรือว่ากาดสามวายที่ตำบลในเวียง หลังจากนำธงตราสัญลักษณ์มาพักไว้เป็นที่เรียบร้อยก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติภายในงานครับมีกิจกรรมมากมายครับอาทิการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยการทำจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลรวมไปถึงการแสดงดนตรีพื้นเมืองนะครับ จากนั้นครับวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ที่จังหวัดแพร่จะนำขบวนธงตราสัญลักษณ์ออกเดินทางนะครับเพื่อส่งมอบกันต่อให้กับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ทางนี้ครับทางกระทรวงมหาดไทยได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทุกจังหวัดนะครับสามารถเข้าร่วมในส่วนของกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์กันได้เพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกทั้งกิจกรรมนี้นะครับยังเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นได้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายก็สามารถติดตามรายละเอียดของกิจกรรมผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันได้ทั่วประเทศเลยนะครับทั้งนี้ครับธงทั้ง 10 สายเนี่ยจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงมหาดไทยในวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เพื่อเข้าร่วมในขบวนเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารในวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 และขบวนเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะครับก็จะเคลื่อนไปยังพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ